ครับขออนุญาตพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับว่าตั้งแต่มีสถานการณ์ภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ภาคเหนือนั้นตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมมานะครับจนถึงขณะนี้เนี่ย กระทรวงพมเราได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือในทั้งหมดสามสิบสามจังหวัดนะครับทั้งภาคเหนือแล้วก็มีภาคใต้ด้วยนะครับบางส่วนนะครับ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณเกือบ ห้าหมื่น ครัวเรือนนะครับ สี่หมื่นแปดพัน กว่าครัวเรือนอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเชียงใหม่เชียงรายนะครับแต่ผมรวมไปถึง ภาคอีสานตอนบนแล้วก็มีภาคใต้เช่นสุราษฎร์สตูลตรังด้วยเพราะว่าที่มี มีพายุเข้ามานะครับ มีทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน รายนะครับมีเด็กประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับเยาวชนอีก ห้าพัน กว่ารายคนพิการอีกเกือบหมื่นรายนะครับผู้สูงอายุนี่เยอะหน่อยเกือบ สามหมื่น รายนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทางกระทรวงเราได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มเปราะบางไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสงเคราะห์นะครับ ห้าพัน กว่าครอบครัวมีการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัย นะครับประมาณห้าสิบรายนะครับแล้วก็ยังได้เปิด พื้นที่นะครับแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สสำหรับผู้สูงอายุนะครับยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไม้เท้านะครับผ้าอ้อมต่างๆรวมถึงสุขาเคลื่อนที่ด้วยนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ของพม.เองที่อยู่ในแต่ละจังหวัดทั้งหมดสิบหกจังหวัดนะครับเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับผู้ประสบภัยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองแห่งนะครับเป็นภาคเหนือเนี่ยยี่สิบสองแห่งแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนบนเนี่ยอีกยี่สิบแห่งนะครับและที่สำคัญก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนครับว่าในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับที่ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็มติล่าสุดนะครับได้มีมติให้พักชำระหนี้นะครับทั้งต้นและดอกนะครับเป็นเวลาสามเดือนให้กับสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงของพอช.นะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่าพี่น้องทั้งหมดเนี่ยมีในขณะนี้องค์กรที่จะได้รับการอนุมัตินี้เนี่ยมีอยู่ยี่สิบเก้าองค์กรนะครับพี่น้องที่จะได้รับการ เว้นชำระดอกเบี้ยทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยสามเดือนนั้นเนี่ยมีอยู่ หกพันสี่ร้อย กว่าครัวเรือนนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีสหกรณ์ใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะขอพักชำระหนี้นะครับเป็นเวลาสามเดือนนั้นก็ขอให้แจ้งความจำนงมาได้ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับแล้วก็ล่าสุดจากที่สถานการณ์ของ น้ำป่าไหลหลากนะครับเข้าที่จังหวัดลำปางนะครับทางพม.ของจังหวัดนั้นเนี่ยได้จัดนักสังคมสงเคราะห์นะครับประกบไปกับทางเจ้าหน้าที่ของมหาดไทยนะครับต้องเรียนว่าพม.เราเองนั้นเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็จะต้องตามทางหน่วยงานของหน่วยงานอื่นที่มีอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาเบื้องต้นนะครับทางด้านร่างกายและจิตใจ ในส่วนของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ที่ได้ไปพบมานั้นเป็นภาพที่ต้องเรียนว่าสะเทือนใจมากนะครับ การที่มีโคลนเลนจำนวนมากอยู่ในบ้านนะครับผมเองกับท่านรองอนุทินและท่านรัฐมนตรีท่านมทสี่นะครับท่านรัฐมนตรีอิ่มนั้นแค่ไปทดลองเอาพลั่วเนี่ยไปตักเลนนะครับห้าหกจอกห้าหกเอ่อเรียกทุกครั้งเนี่ยนะครับก็รู้สึกได้เลยว่ามันเหนื่อยล้าจริงๆ ดังนั้นการทำงานในช่วงที่เกิดวิกฤตเช่นนี้หลังน้ำลดแล้วเนี่ยนะครับต้องอาศัยทั้งแรงกายและแรงใจ นะครับได้ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอขอบคุณทั้งหน่วยงานภาคเอกชนนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิต่างๆรวมถึงวัดวาอารามที่ได้เปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าไปหลบภัยนะครับและเห็นน้ำใจจากทั่วทุกสารทิศนั้นหลั่งไหลไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนและทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คือว่า ลักษณะน้ำที่มาท่วมแล้วก็มีน้ำบ่าในปีนี้นะครับเป็นน้ำโคลนเลน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในตอนที่อยู่บนเทือกเขาต่างๆนั้นเขาไม่ได้เจอต้นไม้ ไม่ได้เจอพุ่มไม้ หรือพืชคลุมดินเลย เจอแต่ดินล้วนๆทำให้น้ำฝนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงมานั้นนะครับแทบจะไม่ได้มีการซึมซับแล้วก็ล้างเอาหน้าดินจนกลายเป็นเป็นเลนเนี่ยนะครับลงมาในแม่น้ำแล้วก็มาเอ่อล้นทะลักเข้ามาทำความเสียหายให้กับบ้านพี่น้องประชาชน นะครับแสดงว่าจากนี้ไปคงต้องฝากพี่น้องประชาชนทุกๆพื้นที่โดยเฉพาะที่อยู่ในบริเวณ ลุ่มน้ำนะครับหรือว่าต้นน้ำให้รักษาพื้นที่สีเขียวของท่าน อยากจะให้ท่านปลูกต้นไม้อยากจะให้ท่านมีพืชคลุมดินจะเป็นหญ้าจะเป็นพุ่มไม้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าประเทศญี่ปุ่นเวลาเราเห็นน้ำท่วมมีอุทกภัยมาจะเห็นว่าน้ำเป็นน้ำใสนะครับแต่ว่าของบ้านเราในขณะนี้ที่ภาคเหนือเป็นน้ำโคลนเลนซึ่งมันจะทวีความรุนแรงเวลาเกิดน้ำหลากเพราะลำพังแรงของกระแสน้ำอย่างเดียวก็แย่แล้วและเมื่อผสมเลนผสมโคลนที่ดินเข้าไปด้วยมันจะทำให้แรง Impact นั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกหลายเท่านะครับที่พูดเช่นนี้เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามนุษย์เราไม่รักษาพื้นที่สีเขียวที่อยู่ในต้นน้ำเอาไว้หน้าที่ของกระทรวงพม.ครับเราจะต้องทำการเยียวยาเราจะต้องทำการรักษาแล้วก็เป็นการแก้ไขหนักขึ้นไปอีกทุกปีทุกปี เป็นห่วงเหลือเกินว่าในอนาคตปีหน้าปีถัดๆไปสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นในปีนี้จะซ้ำรอยอีกถ้าหากว่าเราไม่เร่งเพิ่มพื้นที่สีเขียว ผมย้ำเสมอว่าฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่โบราณนะครับขออนุญาตถ้าหากว่าไปก้าวก่ายนะครับบริบทภารกิจของใครแต่ผมคิดว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกคนรวมทั้งหน่วยราชการอย่างกระทรวงพม.ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเกิดปัญหาภัยพิบัติเช่นนี้จะได้ไม่รุนแรงแล้วก็จะได้บรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ครับ